ยกอก อึ๊บ และยาเสพติดก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีจังหวัดตรัง กำลังพลจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ นายครับ
ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ ก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีจังหวัดตรัง ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศ ที่มีการแข่งขันสูง ป้องกันอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดจนดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตำรวจภูธรจังหวัดตรังจึงได้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธร สิบหก สถานี กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรัง พิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรัง กรมทหารราบที่ สิบห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรัง กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังที่หนึ่ง ป้องกันจังหวัดตรัง และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรัง รวมทั้งสิ้น กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติ และปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรัง ท่านผู้แทนในอำเภอเมือง ท่านผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้า ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะ
ตรง ตรงหน้าเปียก ยกอก อึ๊บ เปียก ยกอก ตามระเบียบ ฮึ
เริ่มจากทางซ้ายมือนะครับของท่านผู้บัญชานะครับจาก ตบสิบห้าพันสี่นะครับแล้วก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรจังหวัดตรังครับ กองกำกับการ ครับ จากกองสืบถัดมาก็จะเป็นหน่วย เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับ เป็นสถานีตำรวจปะเหลียงนะครับ ถัดจากปะเหลียงก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรนาโยงครับ ถัดมาเป็นสถานีตำรวจภูธรสิเก่าครับ ถัดมาจะเป็นพี่น้องตำรวจสันติบาลนะครับ ครับก็จะเป็นถัดมาเป็นตำรวจน้ำนะครับ เรามีตำรวจของตำรวจภายในจั แล้วก็เป็นประจำทุกๆครั้งนะครับหน่วยกำลังต่างๆในจังหวัดตรังก็จะได้ บูรณาการกันมาร่วมในการปฏิบัติ ในการกวาดล้างอาชญากรรมนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดตรังที่ได้จัดขึ้นนะครับ เหตุร้ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ครับก็จะมีจากหลายๆส่วนนะครับที่ได้ ครับสถานีตำรวจภูธรปะเหลียนนะครับ สถานีตำรวจภูธรบ้านในควร สถานีตำรวจภูธรหนองตรุดนะครับ